พาเพื่อนๆนะครับ มารู้จักดอกส้านชวานะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดอกส้านชวานะครับกลีบดอกจะมีด้วยกัน 5 กลีบนะครับกลีบดอกเป็นสีขาวนะครับ เกสรข้างในนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะครับเพื่อนๆแบบนี้ครับนี่คือเกสรเขาครับ อันนี้คือดอกเขาครับเพื่อน นี่ครับ อันนี้คือลักษณะใบของเขานะครับ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ดอกก็สวยครับตอนนี้กำลังออกดอกเลยครับต้นนี้มีอายุ ประมาณ 1 ปีครึ่งนะครับเพื่อนความสูงประมาณ 150 เซนครับตอนนี้ก็ออกดอก เต็มต้นแล้วครับเพื่อนครับนี่ครับ นี่คือดอกที่บานแล้วนะครับ อันนี้คือ ดอกที่ยังไม่บานนะครับจะออกเป็นตุ่มๆกลมๆเป็นลูกบอลนะครับนี่ครับ อันนี้คือยังไม่บานนะครับ นี่ครับกำลังจะบานเยอะแยะเลยครับ ลักษณะใบก็จะสวยแบบนี้ครับ เป็น พืชที่ไม่ทิ้งใบนะเพื่อนก็จะเขียวตลอดทั้งปีนะครับถ้าได้น้ำนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังออกดอกเลยครับเพื่อนดูครับ ดอกเขาสวยมากครับ สีขาวบริสุทธิ์เลยนะครับ นี่ครับเป็นไม้มงคลนะครับ ปลูกแล้วก็จะโชคดีนะครับ นี่ครับ นะครับนี่กำลังออกดอกครับนี่ครับ สวยมากครับดอกแล้วก็ ดอกมีกลิ่นหอมนิดๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่กำลังออกดอกเยอะแยะเต็มต้นเลยครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณปีครึ่งนะครับ แล้วก็ความสูงเขา ต้นเนี้ยประมาณ1.50 เมตรนะครับเพื่อนนี่ ที่ออกดอกเต็มต้นเลยครับ นะครับนี่ครับดอกสวยครับ ลักษณะดอกจะเป็นแบบนี้ครับ สีขาวครับ เกสรนี่จะเป็นสีน้ำตาลอมแดงครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆ ใครมีพื้นที่บริเวณบ้านก็หามาปลูกนะครับ ถ้าเขาออกดอกแล้วเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังครับ เพราะว่ามันสวยมากครับดอก นี่ครับเพื่อนๆ นะครับ ดอกส้านชวาครับสวยงามครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ แบบนี้ครับต้นไม่ใหญ่นะเพื่อนต้นแค่นี้ครับ นี่ครับความสูงของต้น แค่นี้ครับต้นที่ ความสูงประมาณ1.50 เมตรครับเพื่อนๆแต่ออกดอกเต็มต้นเลยครับ นี่ครับ นี่ครับสวยมากครับดอกเขานะครับ นี่ครับเพื่อนๆคนไหนที่มีพื้นที่บริเวณบ้านก็หามาปลูกนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ นี่ครับ นี่คือ ต้นดอกส้านชวาครับเพื่อน นี่ครับ การขยายพันธุ์ก็ใช้วิธีการ ตอนกิ่งนะเพื่อนครับ จะติดดอก ง่ายนะครับ กิ่งนี้ก็เป็นกิ่งตอนนะครับเพื่อนเพราะว่าเขาโตแค่เม็ด50ก็ออกดอกเต็มต้นแล้วครับ อันนี้คือกิ่งตอนนะครับ ส้านชวาในโตได้ถึง 4-5 เมตรเลยนะต้นใหญ่นะเพื่อนครับ นี่ครับ สวยงามครับ